โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเตอร์เซตหล่อเท่คนเดิมนะครับแล้วผมก็ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีห้านะครับพี่ก็จะมาสอนวิธีการทำขั้นสามนะครับก็คือจะเป็น feel ประมาณเนี้ยเนี่ยมีปีกสีทองสีดำทองนะคือเท่มากนะครับพี่ก็ทำมาแล้วและมันจะสามารถใส่เขาเรียกว่า accessory แล้วกันนะแต่ว่ามันไม่สามารถใส่ skin ซ้ำกันได้นะครับก็เดี๋ยวอธิบายว่ามันทำยังไงและอันนี้อีกมันคืออะไรยังไงงั้นไปดูเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้ let's go น้องชาย โอเคครับผมก็อย่างแรกนะครับเราต้องมาปลดล็อกตู้ Ascension สามกันก่อนนะครับปลดล็อกยังไงก็เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปนะครับมันอยู่ตรงโลกไททันนะครับน้องก็ไปตรงโลกไททันกันเลยนะครับโอเคและน้องมาตรงด้านขวานะครับน้องๆจะเจอเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับน้องก็ตรงไปตรงเต็นท์เลยครับผมคือตอนแรกอ่ะมัน bug เป็นเงิน หนึ่งร้อย พี นะครับแต่ว่าตอนนี้มันแก้ bug แล้วเป็นเงิน หนึ่งร้อย ที นะครับนี่ตรงนี้เลยครับเนี่ยก็ซื้อปุ๊บใช่ไหมครับน้องก็เดินเข้ามาได้เลยอันนี้ก็คือเป็นขั้นสามนะครับเป็นโรงเป็นโรงงานทำแล้วกัน Ascension สามนะครับนี่ตามนี้ทำยังไงน้องก็อันนี้คือผมทำไปแล้วก็ทำไม่ได้นะเอาผมทำกรแล้วกันนะครับเลือกกรไปมันต้องใช้ตัวกรเหมือนกันนะครับทั้งหมดสามตัวนะครับอ่าผมก็เลือกกรไปครับผมสามตัวหนึ่ง สอง สามแล้วก็ต้องมีเศษอีกห้าสิบอันนะนะแล้วต่อให้มีเศษห้าสิบอันก็ยังทำไม่ได้นะครับเพราะผมยังไม่มีเขาเรียกว่าการ์ดทองนะครับอันนี้ผมขอเรียกการ์ดทองแล้วกันการ์ดทองหายังไงนะครับการ์ดทองก็น้องต้องตรงมาเรื่อยๆนะครับโอเคน้องตรงมาเรื่อยๆตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงหน้า tower นะครับน้องเห็นไหม Star Devourer นะครับน่าจะอ่านถูกเป็น challenge นะครับผมน่าจะลงได้วันละสองครั้งนะครับมันคือเจ้าทะเลสีดำนั่นแหละเอาง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ครับก็มันจะสุ่มตามกล่องนะครับถ้าน้อง damage แค่ หนึ่ง บี เนี่ยน้อง damage แค่หนึ่งล้านเอ้ยแม่งเลื่อนไม่ได้เอาประมาณนี้แล้วกันถ้าน้อง damage หนึ่ง บี ถึง หนึ่ง ที เนี่ยน้องจะมีโอกาสได้การ์ดทอง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พี่ทำ damage ไปทั้งหมด ห้าสิบห้า ทีนะครับประมาณสองรอบลงมาลงได้แค่วันละสองรอบนะครับมันจะเขียนเลขตรงนี้อยู่นะครับน้องอ่าพี่พี่ทำ damage ไป ห้าสิบห้า ทีนะครับก็มีโอกาสได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็พี่ได้มาทั้งหมดเก้าเล่มแล้วก็เพชรอีกเพชรอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าทำอะไรได้นะครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เพราะว่าพี่รีบลงเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยที่ถามว่าพี่เต้ยครับขั้นสามทำยังไงเออเวลาพี่ลงคลิปเสร็จเนี่ยมันจะได้จบๆพี่จะบอกเออน้องไปดูคลิปพี่เอาแล้วกันโอเคนะอ่ะพอน้องลงตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเอาหนึ่งผมเข้าไปใหม่กัน น้องจะได้การ์ดทองเข้ามานะครับพอน้องได้การ์ดทองเสร็จปุ๊บน้องก็กลับไปที่เดิมครับผมก็อาจจะเดินวนนิดนึงนะทุกคนมันอาจจะงงอ่ะพอได้การ์ดทองเสร็จปุ๊บน้องก็เลือกตัวเหมือนเดิมครับเลือกตัวนี้เนี่ยน้องก็ใส่ตัวซ้ำสามตัวแล้วก็ใช้การ์ดทองครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วอันนี้คือขั้นสามแล้วนะครับและขั้นสามสิทธิพิเศษได้อะไรบ้างครับน้องจะสามารถใส่ skin เพิ่มได้หนึ่งอย่างแต่จะไม่สามารถใส่ skin เขาเรียกว่าซ้ำหรือว่าคือไม่สามารถใส่ skin ตัวละครได้ซ้ำนะครับผมก็คือถ้าน้องจะใส่ skin ตัวละครเนี่ยน้องต้องใส่เป็นพวกอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับหรือว่าจะเป็น อันนี้ครับผมเอ้ยอันนี้ใส่ได้ป่าวะผมลองลองดูได้ป่ะอ๋อไม่ได้ก็คือมันแยกกันเลยนะครับอ่าก็คือต้องเป็นต้องเป็นอุปกรณ์เท่านั้นนะครับแต่ทุกคนดู damage พี่ดิโคตรเวอร์อะเวอร์จะจัดนะครับคือตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไรนะในอนาคตเพราะว่าตอนนี้ผมอัดเนี่ยเป็นอัปเดตเจ็ดนะครับผมก็เพิ่งอัปเดตเลยนะครับก็มีประมาณนี้และมัน อัพใหม่ก็คือใครที่อยู่ขั้นสามนะครับจะสามารถรี stat ได้นะครับตันน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะมีน้องที่เขาเขียนในไลน์เนี่ยประมาณเขาบอกว่าน้องเขาสุ่มได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับเพราะจริงๆตอนแรกเนี่ยมันตันแค่หนึ่งร้อยนะครับและถ้าน้องจะไม่ทำเป็นขั้นสามเนี่ยน้องจะไม่สามารถสุ่ม talent ใหม่ได้นะครับก็คือว่าน้องต้องทำเป็นขั้นสามก่อนนะครับจึงจะสามารถสุ่ม talent ตรงนี้ใหม่ได้อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูนะครับว่าพี่จะได้อะไรกันบ้างพี่จะลองสุ่มสักอันที่มันต่ำที่สุดก็คือ damage นะครับโอเคเป็นอันที่พี่ไม่อยากจะสุ่มที่สุดแล้วอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า let's go ครับผม มาเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งร้อยจริงๆนะครับถ้าทำเป็นขั้นสามแล้วนะครับก็ตั้งไว้ไม่เยอะครับทุกคนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยเห็นไหมได้แล้วหนึ่งร้อยเก้าแต่ตอนแรกเราหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้คือมาตรฐานต่ำไปนิดนึงนะครับผมจะเอาสักหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นนะครับก็ค่อยหยุดหาไปเรื่อยๆครับผมเตรียม talent มาพันสองพันได้อยู่ อันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าเราไม่เอานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับหยุดเลย โอเคครับผมก็คลิปนี้ผมอัดมาเก็บห้านาทีแล้วเดี๋ยวก็ต้องตัดแหละเหลือเหลือไม่ถึงห้านาทีหรอกทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิธีการทำขั้นสามก็มีมาในทุกคนขอบคุณทุกคนมากที่ดูกันจนจบผมอาจจะพูดแบบเร็วและถี่มากเพราะว่าพี่รีบทำคลิปให้มันเสร็จนะครับก็อาจจะออกมาไม่ดีหรือไม่ดีก็ขอโทษจริงๆนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายนะครับน้องชายไปละเร็วไหมเจอกันครับผมน้องชายพี่กำลังไลฟ์อยู่มาดูไลฟ์ได้นะครับเพราะว่าน่าจะไลฟ์กันยาวๆเลยทุกคน